สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับซูอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะวันนี้จะพาเพื่อนๆมากินข้าวค่ะ ซูมีเมนู ผัดกะเพราเนาะค่ะผัดกะเพรา ลูกชิ้นใส่ hotdog ค่ะแล้วก็ใส่ถั่วเนาะค่ะเนาะ แล้วมีข้าวสวยหุงผสมกันกับถั่วดำค่ะถั่วดำหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ จะมาลองเบิ่งว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บค่ะเพื่อน มาเด้อค่ะเพื่อนมากินด้วยกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ง่ายๆเนาะค่ะอาหาร ผัดกะเพรา ลูกชิ้น hotdog นี่เด้อค่ะเพื่อนมากินด้วยกันเด้อค่ะ ข้าว สุหุงใส่กับไอ้ถั่วดำหน่อยนึงค่ะเพื่อน พอดีถั่วดำมันเหลือ ซูเปิดกระป๋องแล้วเนาะมันเหลือหน่อยนึงซูก็เลยเอามาใส่ข้าว อร่อยดีค่ะเพื่อน เขาจะมันๆน้อยๆ <laughs> อันนี้คือลูกชิ้นทำเองนะค่ะเพื่อนลูกชิ้นหมูสูเฮ็ดเอง บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูอีหยังซูก็เลย พอดีมีลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาเฮ็ดเอามาผัดใส่กับ hotdog พอดี มีถั่วอยู่ในตู้ ก็อร่อยอีกแบบเนาะค่ะเพื่อน เพื่อนๆลูกชิ้นซูอะ มันอร่อยมันเด้งดีมากเลยอะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเฮ็ดลูกชิ้นน่ะมันบ่เด้งไปเบิ่งสูตรซูเด้อค่ะเพื่อนที่ซูเฮ็ดไว้น่ะ สูตรนั้นโอ้ย เด้งดีสุดยอด แถมรสชาติก็พอดีด้วย รสชาติพอดีสูตรพอดีเป๊ะ ลงโต สูเฮ็ดรอบ2รอบ3แล้วก็ยัง เด้งดีก็ยังอร่อยรสชาติดีมากๆเลยอะ แต่ว่า hotdog บ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะซื้อเอา <laughs> hotdog ก็พอซื้อได้เด้อค่ะแต่ว่าลูกชิ้นนี่ หาซื้อยากและแถมราคาแพงด้วยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกินเองคุ้มกว่าซื้อหมูมา เราซื้อหมูหมูก็บ่ได้แพงเท่าใดค่ะเพื่อนเอามาเฮ็ดเอง อาหารเบิดตู้ค่ะเพื่อน ก็เลยดัดแปลงกันไปแต่ก็อร่อยได้ถือว่าได้เมนูหนึ่งเลยค่ะนี่ มื้ออื่นก็จั่งสิไปซื้อกับข้าวเนาะค่ะเนาะ อยากกินอิหยังก็เฮ็ดเอาค่ะเพื่อน เนาะค่ะเนาะ บางเทื่อเราอะ ซื้อเอาก็ได้แต่ว่า มันกินบ่อิ่มมันได้น้อยแล้วก็แถมราคาแพงนำ เฮ็ดเอาอะแล้วก็ เป็นความรู้เรานำเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเทื่อแรกอาจจะผิดพลาดแต่เฮ็ดต่อไป ก็ง่ายขึ้นเราก็จะรู้ว่าอันใดมันกำลังพอดี รอบต่อไปมันก็สิง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ตั้งแต่มาอยู่อังกฤษอะเพื่อนยังบ่ทันได้กินไข่ทรงเครื่องอยู่ มันก็บ่ได้เฮ็ดยากเดะแต่ว่า เห็น ช่องหนึ่งเขาเฮ็ด ไปเห็นเพื่อนๆเขาเฮ็ด ไข่ทรงเครื่องก็เลยอยากกินค่ะเพื่อนไข่อยู่นี่ก็ราคาถูกถูก <laughs> เดี๋ยวซูจะต้องเฮ็ดกินบ้างล่ะค่ะเพื่อนๆอยากกินแรง มาค่ะเพื่อนนี่ อร่อย ว่าเพื่อนๆหุงข้าวใส่ ถั่วดำถั่วแดงอีหยังจั่งซี้ มันอร่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยยามเรากินโดนเนี่ยมันมีรสชาติมันๆอร่อยดีอ่ะ บ่ได้ตั้งใจจะหุงใส่เนาะค่ะเนาะพอดีถั่วมันเหลือ สุก็เลยเอามาหุงใส่ แต่บ่คิดว่ามันจะ work มันจะอร่อย เดี๋ยวรอบหน้าสุจะลองใส่ถั่วแดงเบิ่งเนาะค่ะเนาะผสมผสานกันไปมันมีประโยชน์ด้วยเนาะค่ะเนาะพวกถั่วทั้งหลายเนี่ย นานๆได้กินผัดกะเพราที่ก็อร่อยเหมือนกันเนาะค่ะเพื่อน เนี่ย ผัดกะเพรานี่สุชอบแบบน้ำบ่หลายค่ะเพื่อนน้ำแบบ คลุกคลิกเนาะค่ะเนาะถึงจะอร่อยสำหรับสุนะ ถั่วก็เหลืออยู่ในตู้ ครึ่งถุง ไส้กรอกก็เหลืออย่างละนิดละหน่อยลูกชิ้น เอามาหั่นมารวมกันกับมาเฮ็ดกับข้าวก็ได้เมนูหนึ่งอีหลีเด้อค่ะเพื่อนก็อิ่มแลงอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ เนี่ยซูอยากกิน ผัดกะเพราลูกชิ้นใส่หน่อไม้เพื่อนๆซูอยากกิน เดี๋ยวซูจะต้องไปหาซื้อหน่อไม้แล้วล่ะ หน่อไม้เส้นเนาะค่ะเนาะที่มันอยู่ในกระป๋องเนาะเปิดออกมาก็ผัดได้เลยจังซี้ กับลูกชิ้นพอดีเฮ็ดลูกชิ้นไว้นำแพ็คไว้เก็บไว้ก็ยังพอมีเหลืออยู่เดี๋ยวซูอยากกินเมนูนั้นอีหลีค่ะหน่อไม้ใส่ผัดใส่ลูกชิ้นอร่อยดีอะซูก็ชอบกิน อร่อยเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวซูจะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ซูในเด้อค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ